อีกคนหนึ่งที่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเอายังไง ก็คือนายชัยยามพวานหรือไอ้สสปูอัด ล่าสุดเลขาธิการสภา คาดหมายช่วงเวลาที่จะได้หมายจับไอ้สสปูอัดว่าไม่เกิน สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็สามารถบรรจุเป็นวาระให้สภาโหวตว่าจะส่งตัวให้ตำรวจเอาตัวไปดำเนินคดีไหมในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์แหละ ชัยยามพวานมั่นเพียรจิตสสพรรคไทยก้าวหน้า โดนหมายจับข้อหาข่มขืนนักท่องเที่ยวหญิงชาวไต้หวัน สิ่งสำคัญที่ชัยยามพวานจะต้องทำมีสองข้อเท่านั้นแหละ ข้อแรก ผมโพสต์ไว้ในปูจิตรกรบุษบาแล้ว หนึ่ง คุณเมืองช่วยโผล่หัวออกมาสักทีได้ไหม ไม่ใช่ส่งข่าวผ่านผู้ช่วยอยู่นั่นแหละ ผู้ช่วยออกข่าวมาตั้งแต่ว่าถูกดิสเครดิต มึงมีเครดิตอะไรก่อน มีแต่ประวัติฉาวโฉ่ จนถูกขับไล่ออกจากพรรคก้าวไกล อะไรคือเครดิตคะคุณคะ จนมาถึง ทำไมออกหมายจับเลยทำไมไม่มีหมายเรียกก่อนล่ะเฮ้ย เอาเวลาที่หนีหัวซุกหัวซุนอยู่ตอนนี้ ไปศึกษากฎหมายซะบ้างก็ได้นะ มีหลักเกณฑ์มากมายที่ระบุเลยว่าออกหมายจับได้เลยไม่ต้องออกหมายเรียก ความรู้อยู่ใน Google หาซะบ้างอย่าเข้าแต่เว็บโป๊ แล้วก็ชักว่าว หาความรู้มาประดับสมองบ้างให้มันสมเกียรติของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะได้ไม่ให้ผู้ช่วยมาตัดสินหรือส่งสารออกมาอย่างโง่โง่ และตัวเองก็หายหัวไป สำคัญที่สุดเลยนะปูอัด ปูอัดต้องกล้าหาญที่จะเผชิญสถานการณ์ไม่ใช่ไปแอบอยู่หลังผู้ช่วย มันจะยิ่งจูงใจให้คนเขาเชื่อว่าแกหื่นกามจริงๆแกข่มขืนเขาจริงๆแกทำผิดจริงๆแกจึงหนีหน้าหายหัวไป เสร็จแล้วพอแกโผล่หัวออกมาสิ่งที่แกต้องทำคืออะไรปูอัด แกต้องแถลงเลยว่าแกจะไม่ใช้สิทธิ์ความเป็นสสมาคุ้มครองตัวเองแกขอประกาศเลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามวาระนี้เข้าสู่การประชุมสภาขอให้สมาชิกสภาทุกคนโหวตเลยว่าส่งผมให้ตำรวจให้ตำรวจเอาตัวไปดำเนินคดี แค่สองข้อนี้เท่านั้นแหละปูอัดเอ้ยจบ ทำก่อนทำเลยทำทันทีไม่ต้องรอวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์หรอกจะรอทำไม ถ้าเราไม่ได้ทำก็ออกมาแถลงสิว่าผมไม่ได้ทำและผมจะสู้คดีผมจะไม่ใช้เอกสิทธิ์สสมาคุ้มกันตัวเองมันเป็นเรื่องทุเรศอุบาทบัดซบชาติชั่วและยำหมาผมไม่ทำ ไม่ใช่หายหัวไปอย่างนี้ พอหายหัวไปอย่างนี้ทุกอย่างที่ฉันพูดไปมันเป็นคำที่คนจะใช้กับแกหมดเลย เข้าใจไหม เข้าใจบอนะ <laughs>